สวัสดีค่ะ ดิฉันเรือเอกหญิงพรปวีณ์ วงศ์วัฒนะ แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วันนี้นะคะจะมาขอกล่าวถึงหัวข้อการรักษาด้วยไฟฟ้าหรือ ELECTRICAL THERAPY การรักษาด้วยไฟฟ้า หมายถึงการช่วยรักษากู้ชีพขั้นสูง โดยผ่านการใช้ไฟฟ้าผ่านเครื่องช็อคไฟฟ้าหรือ Defibrillator ซึ่งประกอบด้วยฟังก์ชันขั้นพื้นฐาน สาม อย่างได้แก่ หนึ่ง การทำ Defibrillation สอง การทำ Synchronized Cardioversion และ สาม การทำ Pacing สำหรับเครื่องที่จะแนะนำในวันนี้ คือเครื่อง Defibrillator ยี่ห้อ Philips ซึ่งอันนี้คือหน้าตาของตัวเครื่องนะคะ เริ่มต้นจากการเปิดเครื่องโดยหมุนไปที่ปุ่ม Manual On จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ที่บริเวณมอนิเตอร์ ขั้นตอนต่อไปคือการดู อี เค จี ซึ่งมีวิธีการดูด้วยกัน สาม วิธี หนึ่ง การใช้ Paddle สอง การใช้ สาม lead อี เค จี และ สาม การใช้ pad ต่อมาเราจะทำการปรับ lead นะคะ ตาม อี เค จี ที่เราดูนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วเราจะใช้ สาม lead อี เค จี นะคะ เราก็จะทำการปรับ lead นะคะ เป็น lead สอง นะคะ และหากเราต้องการนะคะ ให้ อี เค จี มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ให้สามารถปรับ amplitude นะคะ โดยกดบริเวณปุ่มนี้นะคะ ปรับขึ้นเพื่อให้ อี เค จี มีความมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ หรือเล็กลง หลังจากเราเห็น อี เค จี แล้วนะคะ เราก็จะทำการเข้าอัลกอริทึมต่างๆนะคะ โดยหาก อี เค จี เป็น Pulseless วี ที หรือว่าเป็น วี เอฟ นะคะ เราก็จะต้องทำการ Defibrillation สองร้อย จูลนะคะ โดยการหมุนที่ค่าพลังงานนะคะ ไปที่ สองร้อย จูล หลังจากนั้นทำการชาร์จ โดยปุ่มชาร์จสามารถทำได้ สอง ที่ คือ หนึ่ง บริเวณนี้ และ สอง คือบริเวณ paddle หลังจากนั้นทำการวาง paddle แนบที่ตัวคนไข้ โดยวางที่ตำแหน่งบริเวณหน้าอกด้านขวาและใต้ราวนมซ้าย หลังจากนั้นให้ทำการช็อคโดยกดที่ปุ่มทั้งสองข้างพร้อมกัน ก่อนการทำให้ดูความปลอดภัยรอบข้าง โดยพูดว่าฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย
หนึ่ง
หลังทำการช็อกให้ทำการ ซี พี อาร์ ต่อทันทีเป็นเวลา สอง นาที แล้วค่อยประเมินคนไข้ซ้ำ ต่อมาในส่วนของ Algorithm Unstable Tachycardia นะคะ เราจะต้องทำการ Synchronize Cardioversion ซึ่งจะต้องกดปุ่ม Synchronize นะคะ ที่บริเวณมอนิเตอร์ หลังจากที่เรากดปุ่ม Sync แล้วจะสังเกตเห็นว่ามี marker ขึ้นที่บริเวณ R wave ของ คิว อาร์ เอส Complex นะคะ ต่อมาทำการหมุนค่าพลังงานไปตามที่ต้องการ ซึ่งขึ้นกับ อี เค จี ที่เราอ่านได้ เช่นในที่นี้คือ Narrow Regular คิว อาร์ เอส Complex นะคะ โดยจะใช้ค่าพลังงานที่ ห้าสิบ จูลนะคะ ทำการหมุนค่าพลังงานไปที่ ห้าสิบ จูลนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มชาร์จ และทำการช็อกเช่นเดียวกับการทำ defibrillation สำหรับฟังก์ชันที่ สาม คือการทำ transcutaneous pacing ในเคส unstable bradycardia ซึ่งในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนไปใช้ตัว pad นะคะ แทนการใช้สาย paddle เดิมนะคะ ต่อมาทำการปรับไปที่การใช้ pacing นะคะ เราก็จะกดที่ปุ่มนี้ หลังจากนั้นให้เลือกโหมดนะคะ โดยจะมี demand mode กับ fix mode นะคะ ในที่นี้จะขอใช้เป็น fix mode นะคะ หลังจากนั้นทำการปรับ rate ก็คือเป็นอัตราการเต้นของหัวใจที่เราต้องการนะคะ โดยปกติจะตั้งไว้ที่ หกสิบถึงแปดสิบ นะคะ ในที่นี้จะตั้งที่ หกสิบ นะคะ หลังจากนั้นให้ทำกดกดที่ปุ่ม start เพื่อเริ่มการทำงานของ pacing หลังจากกดปุ่ม start นะคะ เราจะสังเกตเห็น spike ที่บริเวณตัวเครื่องนะคะ ให้ทำการปรับ amplitude นะคะ ที่บริเวณปุ่ม output นะคะ ปรับจนกระทั่งเห็น spike ตามด้วย คิว อาร์ เอส Complex ทุกตัวนะคะ ในที่นี้จะสังเกตเห็นว่า spike ตามด้วย คิว อาร์ เอส Complex ทุกตัวนะคะ หลังจากนั้นให้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในที่นี้ก็คือ แปดสิบ มิลลิแอมป์นะคะ เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบแปด นะคะ แต่ในที่นี้จะเพิ่มเป็นที่ เก้าสิบ เพื่อเป็น backup หลังจากนั้นให้คลำที่บริเวณ femoral artery เพื่อดูว่าอัตราการเต้นได้ตามที่เราตั้งไว้ตามเครื่องหรือไม่ สำหรับข้อแนะนำเพิ่มเติมในการทำ Synchronized Cardioversion และการทำ Pacing ควรมีการให้ยาบรรเทาอาการปวดแก่ผู้ป่วยหรือยานอนหลับ เนื่องจากผู้ป่วยยังรู้สึกตัวและอาจเกิดการเจ็บปวดจากการใช้กระแสไฟฟ้าได้ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ